สวัสดีครับทุกคน เรากลับมาเจอกับเฮียคิงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เฮียคิงจะมาพาเล่นนะบาคาร่าเหมือนเดิมเลยนะครับ ชิวๆกันนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ เรามาเล่นกันชิวๆไปเลยนะครับ ให้เห็นจะๆเลยนะว่าวันนี้จะบวกหรือจะลบนะ ทุนมานิดๆหน่อยๆครับ วันนี้เราเอาทุนมานิดๆหน่อยๆมาเล่นให้ดูนะครับ ก็ชิวๆนะเดี๋ยวเราเลือกห้องดีๆก่อนนะ ก่อนอื่นเราก็ขั้นตอนการเลือกห้องเราก็เหมือนเดิมนะครับ เลือกห้องที่มีอัตราการเล่นดีๆนะครับ อ่ะมา ไปเล่นห้องหนึ่งครับ ห้องหนึ่งสวยงามนะ ผมว่าเดี๋ยวดูก่อนตอนนี้ลงทันไหม เซตไว้ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน เดี๋ยวเรา วันนี้เราจะเล่นไม้พันกัน เราจะเล่นไม้ใหญ่กันนะครับ เราเล่นไม้พันนะวันนี้ ส่วนมากเราจะออกไม้พันกันนะ อืม ได้ครับ ค่อนข้างปวดหูนิดนึงนะ เราจะปิดเสียงไว้เลยนะครับ ให้เสียงมันไม่ดังมากนะ โอเค เราจะไปเล่นที่แดงครับ หนึ่งพัน บาทแรกเราไปที่แดงนะครับ ย้ำก่อนเลยนะครับว่าใครที่มีทุนน้อยเล่นแต่พอประมาณนะครับ อย่าใช้เงินทุนเล่นกับหนี้จนหมดนะครับผม ต้องเล่นอย่างพอประมาณ รู้จักพอนะ เล่นได้แล้วก็รู้จักพอนะครับ อ่ะ ไป ตอนนี้เราจะไปที่แบงเกอร์กัน ปิดเสียงไปเลยดีกว่าครับผม เสียงมันค่อนข้างดังนะ อย่างที่ผมบอกครับผม บาคาร่ามีได้มีเสียนะ ต้องดูนะครับว่าอันไหนได้ดีกว่ากันนะครับ อ่ะ ตานี้ว่ายังไง ตานี้ว่ายังไง เดี๋ยวมาดูกัน ตานี้ว่ายังไงนะ จะลงแดงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะลงไปที่แดงหรือเปล่านะ โอเค ขอสวยๆนะครับ ตานี้ขอสวยๆ ว่ายังไง อ่ะ เปิดมา โอเค สี่มา สี่มา สี่ชนสี่ โอเค ได้อยู่ โอ้โห ไม้แรกมันเจ็ด อ่ะ ขอห้า โอ้โห บอด ไอสัตว์ เอาเก้ามา เก้า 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 แปด เก้าหรือแปด เก้าหรือแปด โอ้โห เรียบร้อยครับ ไม้แรกโดนไปนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอากำไรคืนนะครับ เล่นไป สองพัน เลยนะตอนนี้ เอากำไรคืนนิดนึงเลยครับ ต้องได้คืนนะครับ ต้องได้คืนนะ ตอนนี้เราต้องได้คืน มาดูกันนะครับว่าเราจะพลิกวิกฤตได้ไหมนะ ฮะ เล่นยัดไปเลยนะ สองพัน บาทนะครับ เล่นขำๆนะครับผม ผมบอกเลยว่าบาคาร่าเราต้อง รู้จักได้นะครับ รู้จักได้ รู้จักเสีย มีได้มีเสียอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติของบาคาร่านะ หาใครที่ต้องการก็ดูไว้นะครับ ผม เราจะมาเล่นกันต่อแล้วนะครับ ช่วงนี้ มาดูกัน ตอนนี้จะออกอะไร ตอนนี้จะออกอะไรมา ขอสวยๆนะครับ เปิดมาขอสวยๆ โอเคหกมา สวยงาม สวยงามครับ โอเค ฝั่งนู้นยังไง ฝั่งนู้นไงเปิด โอเค หนึ่งแต้ม สวย สวย สวยมาก เราหกอยู่ ขอสาม โอเค หก อ่า อย่างน้อยก็หกครับ ต่ำกว่าห้านะ ต่ำกว่าห้า ต่ำกว่าห้า โอเค สวยงาม ได้คืนมาแล้วนะครับ ได้คืนมาแล้ว หน้าตานี้เราได้คืนมาแล้วนะครับ ตาหน้าเราจะยัดไปที่ player นะครับ เราจะเล่นสลับปิงปองนะ เล่นเราต้องใจเย็นนะครับบาคาร่าเล่นต้องใจเย็นมากนะครับ ในการเล่นนี่เราต้องใจเย็นอย่างสูงเลยนะ ใช้วิจารณญาณในการเล่นนะครับ ผมอย่าใจร้อนนะตอนนี้เล่นไปแค่ หนึ่งพัน พอนะครับ ไม่ต้องเล่น สองพัน นะ ชิวๆครับผมบาคาร่าเราเล่นได้ชิวๆนะครับ มีได้มีเสียอยู่แล้วนะ มาดูกันว่าตอนนี้จะได้หรือจะเสียนะครับ ดูกันเลย โอ้โห ตานี้ยังไงครับ ตอนนี้ยังไง ใครที่สนใจแอดเข้ามาได้เลยครับ ไลน์แอดตรงนี้นะครับ แอท เค เค สิบหก นะครับ อ่ะ ไปกันต่อ โอเค ก้าวแรกสวยครับ โอเค ห้ามา ว่ายังไง โอเค มันหนึ่งแต้ม เราว่าไง เปิดมาคอสวยๆ ห้าแต้มครับ ห้าแต้ม ขอ ขอ ขอใบนี้ ขอใบนี้เราเอาเข้านะครับ เราเข้าขอสีเข้ามัน โอเค เรียบร้อยครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ไปกันต่อเลยครับ ไปกันต่อ ตอนนี้เราจะไปแดงครับผม เราจะแทงไปแดงนะครับ ตอนนี้เราจะแทงไปแดงนะครับ พันบาทลงแดงเลยนะ หนึ่งพัน บาทลงไปที่แดงนะครับ ดูกัน พันบาทลงไปที่แดงนะตอนนี้ เพราะว่ามันจะสลับปิงปองนะครับ มีสิทธิ์สลับปิงปองสูงเลยนะครับ มาดูกันว่าจะสลับปิงปองอย่างที่เฮียพูดไหมนะ มาดูกันเลยทุกคน ป่ะ ดูกันตอนนี้ยังไง เปิดมาขอสวยๆนะครับ เปิดมาขอสวยๆนะ น้องให้พี่สวยๆนะครับน้อง โอ้โห บวกมาอย่างนี้ขอบคุณนะ โอ้โห ห้ามาไอสัตว์เอ้ย กูศูนย์ เอาไงครับ มาเปิดมาขอ ขอตอนนี้ขอ โอเค สวยหนึ่งแต้มพอ เราเปิดมาเรียบร้อย เจ็ด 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 ใช่ไหม เจ็ด โอเค สวย มันยังไงใบสุดท้าย อ้าว ได้แล้ว โอเค สวย มันแต้มเดียว โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดไปเลยครับผม มารีทีหนึ่งนะครับ ดูเงินขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะ ถ้าตรงนี้ถึงสอง สองหมื่นห้าเราจะพอนะครับ สองหมื่นห้า โอเค อีกพันหนึ่งนะครับ อีกพันหนึ่ง แล้วยัดไปที่แดงเลยนะ มีความรู้สึกนะครับ ว่าจะเป็นแดงแน่นอนนะครับ มาดูกันว่าตอนนี้จะได้หรือจะเสียเท่าไหร่นะ ดูกันเลยนะครับว่าจะได้หรือจะเสียเท่าไหร่ เล่นบาคาร่ามีง่ายๆเลยครับผม เราต้องมีหลักการในการเล่นนะครับ บอกเลยว่าหลักการในการเล่นสำคัญนะครับผม ถ้าไม่เล่นด้วยหลักการเราจะเสียเปรียบนะ ผมบอกเลยว่าเสียเปรียบแน่นอนนะครับผม โอเค ไปดูกัน โอ้ยเหี้ยแปดมันมา อ่ะ ซวยแล้วกู โอ้โห โดนไป ไม้นี้โดนไปนะครับ ไม้นี้โดนไป โอเค ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ โดนไปไม่เป็นไรนะ แต่ตาหน้าเราต้องเอาคืนให้ได้นะ เราจะเอาคืนกัน เราจะแทงไปที่แดงแล้วตอนนี้ แทงไปที่แดงสองพันนะครับ แทงไปที่แดงสองพันนะครับ ปึ๊บ สองพัน ยัดที่แดงไปเลยนะครับผม อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้ตาสุดท้ายนะครับ ได้ก็ได้เสียก็เสียช่างมันนะครับ ไม่คิดมาก มาดูกัน ถ้าตอนนี้ได้ก็คือจบนะครับผม ก็วันนี้เทปนี้ก็จบเลยนะครับ สตรีมรอบนี้จบไปเลยนะ เงียบๆเลยนะครับ ห้าพันมาหน่อมๆนะจ๊ะ มาดูกันว่าจะได้ไหมนะครับ เปิดมาขอสวยๆ ขอสวยๆ ขอสวยๆน้องๆ ขอสวยๆ เปิดมาให้พี่หน่อย โอ้โห สี่เข้ากูไอ้เหี้ยมันสาม อย่าห้านะ โอเค สี่ โอเค เราขอมากกว่าสี่ ขอมากกว่าสี่จะได้อุ่นใจ โอ้โห แพ้แจ็คไอสัตว์ โอ้โห มันแปดแต้ม เจ็ดแต้มไป เรียบร้อย โอเค เอาพอไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ทุกคน ขอบคุณมากที่เข้ามาดูนะครับ แล้วเดี๋ยว จะบอกว่าตานี้แม่งเหี้ยจริงๆนะ เราขออีกตาหนึ่งนะ ขอ ขอยัดไปเลยตานี้ไม้นี้ขอยัดแรงๆนะครับ ไม้สุดท้ายยัดไปแรงๆเลยนะครับ ข้อไม้นี้มายัดกันไปแรงๆเลยนะครับ ไม้นี้ต้องแดงแล้วแหละนะ มาดูครับว่าไม้นี้เราจะแทงเท่าไหร่นะครับ ใช่ครับ โลภไปไหมวะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม้นี้แทงไป ห้าพัน นะครับผม ได้คือจบนะครับ ตานี้ได้คือจบเสียก็ช่างมัน แล้วช่างหัวแม่งเลยนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับผม โอ้ย ขอดีๆนะครับ ตานี้ ห้าพัน นะครับ ลุ้นแตกเลยสัตว์เอ้ย มาดูกัน ดูกันไป จะได้ไม่ได้ เปิดมา ขอสวยๆนะ โอ้โหไอ้เหี้ยควีนแจ็คว่าไง โอเคมันแต้มเดียว ขอเก้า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 โอเคห้ายังดีห้าก็ยังดีห้าก็ยังดี ห้าก็ยังดี โอเคสวย โอ้ไม้นี่สุดตีนบวกมาแล้วครับจบ จบจบจบผมจบคลิปไว้แค่นี้นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับไม้นี้บวกมาอย่างนี้ได้สุดยอดนะครับ จบแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ โอเคพอนะครับจบจบไปเลยนะ ไม้นี้จบเลยนะครับจบไปเลยนะ โอเคขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ เฮียก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูเฮีย ก็ครั้งหน้าถ้าใครต้องการจะทำอะไรก็บอกเฮียได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับโอกาสหน้านะครับทุกคนขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูสวัสดีครับทุกคนขอบคุณมากนะที่เข้ามาดูเฮียนะครับขอบคุณมากนะครับ